สวัสดีครับยินด,ด,ดีต้อนรับไปครับเข้าสู่กรุงศรีพรีเซนโคตรหล่อมอันเถิดนะครับผมครับผมผมเฟรมครับผมไมนิชาครับผมยองโดครับ สงสัยมากเลยทำไมจักรยานเทกันทุกคนเลยทำได้อะทำได้แล้วอะไฟนอลมิชชั่นอะเป็นสายลับอะขี่มอไซค์ออกมาเดี๋ยวนะผมไม่ได้ขี่มอไซค์ด้วยผมเดินมาจากหลังเวทีฮนะเอ,อแค่นี้ยังจะบนจนจักรยานเขาเลือกให้เนี่ยเพราะทีนงาเขาเลือกตามความรอ เขาเลือกตามความหล่อจริงนะฮะใช่ครับผมผมต้องได้คันนั้นแล้วทั้งพี่ไงเขาเลือกเองไงเซอหม่เรอก็พี่มันข่มข่มเหงผมเอาคันนี้มามั่นใจเขาเลือกเราเลยพวกคุณสองคนอาจจะกําลังเข้าใจอะไรผิดนะฮะความหล่อเนี่ยเขาวัดกันที่ล้อ ล้อเยอะแต่เล็กของผมสองล้อใหญ่มากใหญ่ก็จริงนะผมยอมรับว,ว่าใหญ่นะฮะแลได้ไแต่เส้นรอบวงเล็กนิดเดียวยังยังอีกยังอีกยังไม่หยุดกันอีก <Okay. S 2> คอนเสิร์ตนี้มีชื่อคอนเสิร์ตว่าโคตรหล่อคอนเสิร์ตครับสามล้อ เออไม่พ <cin stereotype> ูดนแล้วแาจกลัะบอก้ชลว่าเนี่ยคนิร์ตโคตรอเพราะฉะนั้นเราจะพาไปดูจ <jack> ุดกำเนิดหรือ uh ต้นกำเนิดของโคตรห่อ <ka> กันครับ uh ว่าเป็น uh ยังไงับโอเคเชิญรับชมเลยครับ